เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight Mobile กันด้วยวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า The Clown หรือตัวตลกนั่นเอง ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ มาถึงก็เข้าเกมแล้วก็เติมตุ้ยก็ตามล่าผู้รอดชีวิตกันเลย ตัวตลกเนี่ย ผมว่ามันมันเป็นตัวละครที่สำคัญนะ ผมก็เลยเลือกที่จะเล่นเก็บเลเวลมันก่อน เพราะมันมี perk ที่สำคัญนะครับ โยนขวดไป โยนขวดสุ่มๆ แต่ผมเจอคนแล้ววะมันจะมานั่งเนียนเหรอไอแว่น ไอเดอะไวท์ฟาดไปก่อนเลยหนึ่งที มันสายเนียนเหรอเนี่ย หรือว่ามันจะมาจูให้เพื่อน โอ้โห เจอคนเต็มไปหมดปาระเบิดครับ ปาควันดักไป อ่ะ ปาควันดักไป มันปาควันง่ายอยู่นะ พับแน่นอน ผมว่าพับแน่นอน โดนปาควันใส่อย่างนี้ มีผู้รอดชีวิตคนไหนไม่พับบ้าง ปาไหม ไม่ต้อง ฟาดเลยแล้วกัน มันโลกอยู่แล้ว เวลาเราปาระเบิดควันใส่มันแล้วมันแบบจะวิ่งเข้าแผ่นไม้อะมันโลก มันโลก ส่วนมากเลยพับแน่นอนครับ ยิ่งในมือถือด้วยนะ ยิ่งโลกเลย ถ้าในคอมยังมีแบบดึงเชิงอยู่โอเค ตรงนั้นมีคนปั่นระเบิดเดี๋ยวผมเดินไปแล้วกัน นั่น โอ้โหปาแม่นจัดจัด น้องหมวยว่าหาของมาฟาดมาฟาด มันจะหาของอะไรกันครับ ตรงนี้โหเครื่องปั่นไฟปั่นไปได้แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมกระทืบก่อนแล้วกันนะครับ ผมมี perk กระทืบเครื่องแรงทางซ้ายมือเห็นปะ มันเป็น perk ที่แบบว่าเอาไว้กระทืบเครื่องปั่นไฟแบบรุนแรงมากๆเว้ย ตรงนี้ผมเจอคน เอ้า หมวยไปไหนแล้ววะ ผมจะเอาหมวย โอ้ย โอ้โห กระตุกนิดหน่อย หมวยวะ มีคนวิ่งตามผมมานะเนี่ย แต่ผมไม่สนครับ เป้าหมายมีเพียงหนึ่งเดียว โยนไปเรื่อยๆ ขวด น่าจะตายแล้วมั้ง ไม่มี perk ตายยากหรอก ผมว่าฟาดเลยแล้วกันเนาะ อ๋อ โอ้โห นิดเดียว แล้วเข้าแผ่นไม้ทันอีก โยนขวดไปก่อนโยนขวดนมนะครับ ชงนมแล้วก็โยนขวดแล้วก็ฟาด มาดิ เอามันไปแขวน ตอนนี้คือแบบผมเล่นกับผู้รอดชีวิตทั้งสี่คนเลยนะ ไม่มีบอท มันแอบบังคับยากอยู่นะในเนี้ย โอ้ เดินชน มันแอบบังคับยากอยู่นะ แต่เราต้องฝึกอะ ถ้าเล่นเราเล่นแบบนานๆประมาณสักเดือนสองเดือน หรือสักปีหนึ่งเนี่ย เราอาจจะแบบบังคับ สบายก็ได้ แต่ผมเล่นจอใหญ่ไง iPad มันแบบมันเอื้อมยาก โอเค มีคนปั่นไฟระเบิดว่ะ มีรอยเท้าอีกต่างหาก ไอแว่นคนเดิมคนดี คนที่จะจุก ปาระเบิดควันไปดักก่อน เอ้า ไอแว่นไปไหนละ ไอ้นั่นก็มีคนวิ่งอยู่เหมือนกัน เดี๋ยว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  มันกระโดดกลับที่เดิมว่ะ ถ้าไอแว่นเนี่ย ผมซ้ำมันก็จะโดนเฟสสองแล้วนะ มันก็จะตายไวหรือเปล่า อันนี้พูดแล้ว อ้า มีคนไปช่วย มีคนไปช่วยก็ต้องตามไปจัดการให้เรียบร้อย ปาระเบิดดักหน้าไป ปาระเบิดควันดักหน้าไป อย่าให้มันวิ่งไปไหนได้ นั่นแน่ กระโดดหรือเปล่า กระโดดหรือเปล่า ดึงเชิง อุ้ย โอ้โห มันนิ่งอยู่นะ ผู้รอดชีวิตคนนี้มันนิ่งอยู่นะ เป็นผมผมโดดแล้ว ผมฟาดเลย ผมฟาดเลย เป็นผมผมโดดไปแล้วแผ่นไม้เมื่อกี้ เอามันไปแขวน เรียบร้อย เราได้ perk กระทืบแรงแล้วนะครับ หลังจากที่เราแขวนคน มันเป็น perk ของตัวตลกเอง คือแบบ มันมีทั้งกั้นหน้าต่าง มีทั้งกระทืบเครื่องแรงอ่ะ มันเลยเป็นตัวละครอันดับแรกๆที่เราควรจะปั้นก่อนเลยนะ ตัวตลกเนี่ย แล้ววันนี้ผมใส่ชุดซานตาคลอสมาด้วย อุ้ยมีอีกาบิน ผมปาควันไปก่อนเลย ตรงนี้เหมือนมีเสียงคนวิ่งว่ะ The White ว่ะ The White คนนี้ The White โอ้โห โยนแม่นจัด เอาไปเลยหนึ่งที โยนขวดแบบแม่นจัดๆ เอาวิ่งติดตะละลิดติดติด ต้องโดนแขวนแล้วว่ะ มามามา ตอนนี้ผมยังแบบไม่ได้ซ้ำใครเลยไหม มีหมวยอ่ะ จะตายแล้วอีหมวยอ่ะ ชงนมก่อน ไม่รีบ ผมว่าเกมนี้ผมแบบสบายอยู่นะ เขายังปั่นไม่เสร็จเลย ได้อยู่อ่ะ เราอ่ะ เหมือนมีรอยเท้า เหมือนมีรอยเท้า ตรงนี้มีคนปั่นปะวะ แต่เครื่องนี้ปั่นได้นิดนึงแล้วนะ นั่นไง หมวย โอ้ แต่หมวยคนละคน ปาขวดไปแม่นๆ แล้วจะเอ้ย ทำไมมันนั่งแล้วผมตีไม่โดน ถามจริงๆ มันนั่งอยู่กับพื้นแล้วผมก็ตีไม่โดนเนี่ยนะ ปาควันไปเลย สวย สวยเลยครับ สวยเลย ไม่ยอมพับไม้ด้วย เล่นแบบมีอีโก้แบบไม่ยอมพับไม้ มาดิ ระเบิดควันเนี่ย ผมว่า ปาไปเลย ปาไปมั่วๆเลย เดี๋ยวมันก็วิ่งไปโดนเองอะ่ะ เรา เราไม่ต้องเล็งเยอะอะ่ะ บางทีกดแค่แบบกดคลิกสองครั้งเลย ถ้ามันอยู่ใกล้ๆนะ แต่ถ้าอยู่ไกลๆก็เล็งได้ ตรงนี้มีรอยเท้าของไอ้แว่นวะ ใช่ไหม ผมตาฝาดหรือไม่ ไอ้แว่น เอาไปก่อนทีดึงเกือบไม่ถึง ระเบิดควันเนี่ยเราก็ปาดักทางไปก่อน เขาจะเข้าแผ่นไม้ป่าวะ ไม่เข้าแผ่นไม้ด้วย ฟาดเลยแล้วกัน ฟาดเลยแล้วกันน้องยู เอามันไปแขวนวะ เครื่องปั่นไฟฝันไปแล้วเครื่องนึงนะ เอาล่ะ ชงขวดนม ด่านนี้ผมว่าฆาตกรเล่นง่ายอยู่เด้อ มัน มันเล็กๆอ่ะ มีคนปั่นหรือเปล่า ปลาขวด โอ้โห ติด เราอยู่ไกลๆเนี่ยเราปาขวดไปเช็คได้เลยนะเว้ย เพราะว่าผมรู้สึกว่าในมือถืออ่ะ ฆาตกรตัวตลกมันปาขวดโคตรไกล ง้างแป๊บเดียวมันปาไกลมาก ปาเช็คเลย ปาเช็คเลย เอ้ยเอ้ย ผมเหมือนผมผมเห็นรอยเท้าแล้ว มันจะไปช่วยเพื่อนครับ เดี๋ยวปาไปดักก่อน สวยติดต้นไม้ ปาไปดักก่อน เอ้าอยู่ไหนวะ นี่นี่นี่มีเสียงมีเสียงคนวิ่งอยู่ อีหมวย อีหมวย ผมรอดึงหลังนะ ผมรอดึงหลังนะ อย่างเงี้ย ดึงเชิง เรียบร้อย เวลาที่เขาจะช่วยกันก็เนี่ยครับ พยายามกดดึงหลัง มันจะได้ทีเดียวก็คือแบบแบกขึ้นหลังเลยแล้ว มันจะแบกขึ้นหลังเราเลย เราไม่ต้องตีสองรอบ สบาย แขวนครับตายดิ เฟิงหมินตาย อุ๊ย กระตุก เฟิงหมินตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เครื่องปั่นไฟยังเหลือสี่เครื่องอยู่เลย สองคนที่เหลือนี่คือเหลือใครบ้างเนี่ย เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงก่อน เสียงมันเบา ปาไปดัก ไม่มีว่ะ กระทืบเครื่องแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยมีคนปั่น มีคนทำอะไรระเบิดไม่รู้ตรงนั้น มันโดนแน่ มันโดนแน่ ปาควัน อุ๊ย โอ้โห โดนผู้หญิงครับ ผู้หญิงคนไหน เฟิงหมินมาดิ ตอนแรกผมไม่เห็นเฟิงหมินนะน่ะ ไอเดอะไวท์มันมันแบบยียวนจัง มันวิ่งมันอยากจะจุกแทนหรือเปล่า เราก็ฟาดเลย เพราะว่าขวดนมเราหมด เราก็ฟาดเลย เล่นแบบไม่ต้องมีขวดนมก็ได้ มาดิ แล้วเขาวิ่ง โอ้โห วิ่งมาที่โล่งมันก็ล้มสิครับ วิ่งมาที่โล่ง เอ้าตัวไหล เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาเฟิงหมินก่อน แล้วก็ตามมาเก็บไอเดไว้แล้วกันนะครับ เราจะได้เก็บสีนะ เอาละครับ หลังจากที่เราหาไอ้หมวยมาเป็นระยะเวลาอันนานเนี่ย ผมก็ได้เจอมันแล้วอ่ะ มันเนียนว่ะ มันเนียน มันโดนขวดนมไปก่อน มันไม่จำเป็นต้องปาให้โดนตัว ปาโดนรอบๆก็ได้ เรียบร้อย จังหวะนี้ก็เก็บสีไปเลยแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตตัดภาพไปเล่นตัวละครเดอะเนิร์ดเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะ ถ้ามานั่ง มานั่งดูผมเอาคนไปแขวนเนี่ย เดี๋ยวผมอยากเล่น The Nurse อ่ะ เขาว่า The Nurse เล่นยากอ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่น The Nurse กันเลยแล้วกัน ไปเลย เอาละครับผมด่านเดิมอีกแล้ว ลานเก็บของเก่า ลานเก็บของเก่าของออโต้ฮาเว่น มาดิ มันมีบอทอยู่สองตัวนะรอบเนี้ย ทำไมเจอบอทก็ไม่รู้ ไม่อยากเจอบอทเลย มีคนสองคนแล้วก็มีบอทสองตัวนะครับ ผมว่าผมน่าจะชนะแล้วแหละ ถ้าเกมมันมีบอทอะ บอทมันปั่นไฟระเบิดอะ บอทไม่ค่อยมีประโยชน์ เจอไอ้เจ๊กว่า อันนี้น่าจะเป็นคนมาดิ มันมาลองเชิงกัน มันบังคับยากอยู่นะ เฮ้ย ฟาดเขาให้ ฟาดเขาให้ไอ้เจ๊ก ไอ้เจ๊กอยากจะลองของ ไอ้เจ๊กไม่มีกุญแจ ก็บิงไปแล้วก็เบิ้ลบิงไปก็ฟาด วิ่งตรงๆอย่างนี้ก็เสร็จพี่ดิ มันเล่นยากนะ มันดูเหมือนเล่นง่าย แต่มันจังหวะที่มันจะตีอ่ะ เดี๋ยวผมต้องเล่นเยอะๆเว้ยถึงจะรู้ว่ามันจะบังคับยังไง อันนี้เพิ่งหัดเล่นเลยเนี่ย คือเคยเล่นในคอมไง แต่ในมือถือคือมันบังวิธีวิธีการเล่นเรารู้นะในคอม แต่ในมือถืออ่ะ มันมันบังคับยากอ่ะ เจอคนว่ะ มีเนียกับมีใครอ่ะ มีมีเคสเหรอ พวกนี้บอททั้งนั้นเลย มีแต่บอทบิงไปฟาดก่อนเลยแล้วกัน โอ้โห ตีไกลจัดๆว่ะ ไปไหนละ เข้าบ้านเล็ก บิงดักไป บิงดักไปบอทมันไม่รู้เรื่อง โอ้โห บิงมาอย่างคม มีคนมาช่วยหรือยัง ฟาดสักทีดีไหม ไม่มีคนมาช่วยเนี่ย มันจะมีคนหนึ่งที่เป็นคนนะครับ ที่เป็นผู้เล่นกระตุกนิดหน่อยวะ เดี๋ยววันนี้ผมปล่อยนอนก่อนแล้วกันนะครับ มันเป็นแค่บอทเอง เป็นผู้เล่นอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ ผมไม่อยากจะตีบอทเท่าไหร่เลย ตรงนี้มีคนปั่นไฟได้เยอะแล้วนะ ไปไหนวะ เดี๋ยวกลับก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะช่วยอันนั้นไง นั่นไง อาจจะช่วยกันแล้ว แต่ยังไม่ช่วยไอเนีย ไอเจ๊ก็ดีเมื่อกี้ที่ลงมา นี่ไงเจอแล้ว อาจจะกระโดดข้าม บิงตีดิ สวย ก็บิงตีเลยแล้วกัน แล้วก็มีรอยเท้า แต่ผมแขวนก่อนละกัน เล่นแบบรัดกุมครับ ลงมาจากเสาก็ต้องขึ้นเสาไปอีกรอบหนึ่ง มีรอยเท้าด้วยว่ะ เอามันไปแขวน สวย ตรงนี้มีรอยเท้าเดี๋ยวผมบิงไปดูก่อนนะ จะใช่ผู้เล่นหรือเปล่า หรือเป็นบอทเนี่ย ผู้เล่นเขาเล่นตัวอะไรวะ มันไม่ใช่เคสกับเนียในเอ้าตาย ปล่อยซึมตายไปเลยแล้วการฟาด ไม่ถึงวะ อุ้ย มีคนปั่นไฟ ผมว่านี่แหละใช่เลย นี่ไง นี่ไงผู้เล่น นี่ไง มันแรงไง ใช้สปิน ใช้สปินแล้วก็วิ่งติด บิงตีเลยแล้วกันมา บิงตีแบบเข้มเข้ม อืม เกือบไม่โดนว่ะ เกือบสะบัดมาไม่ได้ แขวน ตอนนี้ถามจริง ไอเนียที่ผมตีไปอ่ะ ในบ้านเล็กอ่ะ มันยังไม่ลุกขึ้นฟื้นเลย ทำไมมันไม่ช่วยกัน ทำไมมันไม่ช่วยกันเลย นั่นผม เจ เค แล้วจบครับ อย่างนี้จบ จบแล้ว จบแล้ว ตี เอ้า โอ้โห นี่คือแบบว่าเสียงดวงตีเลยนะ บิงไปอีกครับ บิงไปอีก หลังอันนี้บิงยาก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมบอทมันเอาเรื่อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดผิด ผมกดผิด ผมกดเพียด โอเค เดินตีเลยก็ได้มั้งอย่างเงี้ย ผมว่านะ เดิน เดินตีเลยก็ได้มั้ง ถ้ามันมาริมกำแพงอ่ะ เฮ้ย เดินไวอยู่นะ เดี๋ยวเนื้อในมือถืออ่ะ มันเดินตามคนแบบ มันเดินตามแล้วมันตีเลยอ่ะ บิงไปครับ บิงอีกหนึ่งทีแล้วกดตีแบบเข้มๆไป อืม โอเคครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็ ลงไปคุยกับรากมะม่วงกันหมดแล้ว ผมไม่อยากให้เกมมันมี จริงๆมันเออแหละ คือถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะ ถ้าในทีม ถ้าในทีมผู้รอดชีวิตมันมีบอทผสมมา มันก็ถือว่าเป็นการฝึกใช่ไหมสำหรับมือใหม่เลยอ่ะ แต่เรา เราไม่อยากเจอบอทแต่ดิ บอทไปไหนแล้ววะ ที่มันล้มเมื่อกี้ หาไม่เจอแล้วเราแบบอยากจะเจอผู้รอดชีวิตล้วนๆ เราจะได้ฝึกฝีมือไปเลยนี่ไงเจอมาแล้ว บอทมันค่อนข้างที่จะแบบยังไม่สมบูรณ์นะครับ แบบ มันยังปั่นไฟระเบิดอยู่เลย แล้วมันก็แบบ จุกยัง จุกยังไม่ดีเท่าไหร่ ก็ถือซะว่าเอาไว้ฝึกให้ ฆาตกรได้ไล่ตีนะสำหรับมือใหม่ โอเคครับก็ ผมว่า The Nurse เท่าที่ผมเล่นมานะ มัน มันยากแค่ตอนตีเว้ย ใดๆอื่นๆมัน มัน มันก็ง่ายอ่ะ มันเดินตีก็ได้ มันก็ง่ายนะ มันจะยากตรงที่ตอนผู้รอดชีวิตเขาแบบ เขาจะเจ็ดสิบสอง เขาจะเลี้ยวตามมุมอย่างเงี้ย เรา เราจะสะบัดตีอ่ะ มันลำบาก เราอาจจะต้องไปฝึกนะครับ หรือเราอาจจะเนี่ย เห็นป่ะ ปุ่ม auto auto walk เนี่ย auto กดเดินเองอัตโนมัติอ่ะ บิงไปแล้วก็กดตีแล้วกดหันจออ่ะ อันเนี้ยจะช่วยในการสะบัดตีได้ซ้ายขวา เดี๋ยวผมต้องฝึกเห็นป่ะ ผมจะสะบัดไปทางขวาไปทางซ้าย คือกด กดให้มันเดิน auto ไว้เลย แล้วเราก็กด blink แล้วเราก็ตี แล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายแล้วไปทางขวา แต่มันต้องฝึกอะดิ ฝึกอีกเยอะ ผมไม่รู้ว่าตัวเต็มมันจะ มีแบบ แก้ไขปุ่มอะไรหรือเปล่า ตัวเต็มอาจจะมีแบบกด กดที่มีดอะ กดที่ตัวตีแล้วก็กดแบบ กดปุ๊บแล้วลากไปซ้าย กดปุ๊บแล้วลากไปขวาอย่างเงี้ย ในอนาคตไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ เพราะอย่างเงี้ยมันผมว่ามันยาก โอเค เรียบร้อยตายกันหมด ไม่เว้นแม้กระทั่งบอท เดี๋ยวเรามาดูแต้มกันดีกว่า เรามาดูแต้ม <laughs> สองพันห้า พันห้า โอเค ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Dead by Daylight ในมือถือ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าถ้าผมมีเวลาว่างก็จะเล่นในมือถือบ่อยๆนะครับ จะ จะพยายามเล่นในมือถือบ่อยๆแล้วกัน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย